อ๋อโลตัสอยุธยานะคะเพื่อนๆค่ะ ก็มารอลูกๆนะคะ เลิกงานนะคะก็จะมาทานข้าวหาอะไรทานกันนะคะก็ชั้นบนชั้นสองนะคะ ของห้างโลตัสนะคะ บรรยากาศสวยงามนะคะเพื่อนๆค่ะ นั่นก็จะเป็นสตาร์บัคนะคะ กาแฟกาแฟนะคะเพื่อนๆค่ะมีเซเว่นเส้นนะคะก็มีร้านเยอะนะคะตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณน้ำพุนะคะเพื่อนๆค่ะก็สวยงามมากเลยนะคะ ก็บรรยากาศนะคะ ก็รีวิวนะคะเพื่อนๆค่ะ <laughs> ทำคลิปส่งงานที่อยู่หน่อยนะคะเพื่อนๆค่ะก็บรรยากาศยามเย็นนะคะ บริเวณน้ำตกนะคะฉันมองถ่ายลงไปชั้นล่างนะคะตรงนี้บนอยู่ถ่ายอยู่บนชั้นสองนะคะเพื่อนๆค่ะก็สวยงามนะคะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆค่ะก็เย็นนี้นะคะก็มาเดินที่โลตัสอยุธยานะคะ มารอหาอะไรทานนะคะก็เด็กๆยังไม่เลิกงานกันนะคะ อันนี้ก็เลยแบบ มาเดินก่อนนะคะมาเดินสำรวจดูก่อนนะคะ ว่าจะมาทานอ่า ตีนะคะ หมูกระทะตีนะคะไม่รู้ไม่รู้อยู่ส่วนไหนของ โลตัสนะคะเพราะว่า อันนี้มานานแล้วนะคะวันนี้ก็มากับครอบครัวนะคะ แล้วก็น้องสาวนะคะน้องสาวแฟนนะคะเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้ก็ เดินรอนะคะพอดีน้องเขามีคุยธุระนะคะมีคุยธุระอยู่ในบริเวณในห้างนี้นะคะ เมย์ก็เลยเดิน เช็คอินดูก่อนนะคะว่า ไม่ได้มานานมากเลยนะคะว่าชั้นบนของโลตัส ก็จะมี ซานตาเฟ่นะคะสเต็กนะคะด้านนู้นก็จะเป็นโรบินสันนะคะเพื่อนๆค่ะด้านนู้นนะคะ เมย์ก็เพิ่งไปเดินโลตัสมา <laughs> เมื่อวานนี้เองนะคะโลตัสอยุธยา ก็วันนี้เมื่อวานไปซื้อของกินนะคะชั้นบนโลตัส แล้วก็ไปทานที่ฟู้ดนะคะ แล้วก็ได้ทุเรียนกลับไปสองลูกนะคะวันนี้ก็มาเดินโลตัสอยุธยานะคะเพราะว่าเด็กๆลูกสาวแฟนเขาทำงานอยู่ในอยุธยานะคะก็มารอเด็กๆเลิกงานตรงนี้ก็จะเป็น ชาบูนะคะชาบูชินะคะแล้วก็อีกมากมายเลยนะคะด้านนี้ นู้นก็จะเป็นซิตเลอร์นะคะซิตเลอร์ ก็เมย์ยังไม่รู้ว่าตีน้อยเขาบอกว่าอยู่อยู่ในโลตัสแต่ไม่รู้อยู่ส่วนไหนนะคะเพื่อนๆค่ะตรงนี้ก็จะเป็นซิตเลอร์นะคะ ก็เฉพาะข้างบนนี้ก็ของกินเยอะนะคะนี่ก็ มิคุย่านะคะ อาหารญี่ปุ่นนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็น่าทานอยู่นะคะตรงนี้ ก็หลากหลายนะคะของกินนะคะนี่ วันนี้นะคะ ก็ลองเดินดูก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะเอารอน้องด้วยประมาณครึ่งชั่วโมงรอเด็กๆเลิกงานด้วยนะคะ ตอนนี้ห้าโมงครึ่งแล้วก็ประมาณนัดกันที่หกโมงนะคะนัดกันที่หกโมงก็เลยมาเดินบนโลตัสนี้ก่อนนะคะ มาเดินชั้นบนก่อน อันนี้ก็อาหารญี่ปุ่นนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ยังไม่เปิดนะคะ ยังเพิ่งเลิกงานกันนะคะ ส่วนใหญ่ก็คนเพิ่งจะเลิกงานกันนะคะเพื่อนๆค่ะ เดินข้ามเวลานะคะ เมย์ก็ถือโอกาส ทำคลิปนะคะ เดินเล่นห้างนะคะ ก็ไม่ได้มานานมากเลยนะคะที่ โลตัสอยุธยานะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ยังเงียบอยู่นะคะ เพราะว่าเป็นวันธรรมดานะคะ เย็นวันศุกร์นะคะ มัน <laughs> เย็นวันศุกร์แห่งชาตินะคะ บรรยากาศ ก็อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ เดินรอน้องนะคะ ก็เลยทำคลิปเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ อ่าโลตัสอยุธยานะคะ ชั้นบนนะคะ ชั้น ชั้นสองนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ซิลเลอร์ก็น่าทานนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปนะคะ สั้นๆนะคะเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ ก็เป็นคลิปนะคะ เดินเดินรอน้องนะคะ เดินรอน้องกับลูกนะคะ เพราะว่านัดกันหกโมงนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงครึ่งแล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็ สักพักหนึ่งก็จะได้เวลาที่นัดนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็เลยเดินทำคลิปนะคะ เดินทำคลิปนะคะ เพื่อนๆค่ะ คลิปสั้นๆนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็ฝากติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ ก็ช่วงนี้เมย์ก็เอ่อยังไม่ค่อยห่างๆจากการลงคลิปยาวนะคะ ก็จะอาจจะเป็นคลิปสั้นๆก่อนนะคะ เพื่อนๆค่ะก็ติดภารกิจนะคะ หลายๆอย่างนะคะ ก็ตอนไหนมีเวลาบ้างก็จะหาคลิปมาลงบ้าง <laughs> มาลงให้เพื่อนๆได้ได้ชมกันเล็กๆน้อยๆนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ฝากติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ เมย์กราบขอบพระคุณล่วงหน้านะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ขอขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะคะ โชคดีมีความสุขนะคะเพื่อนๆค่ะบ๊ายบายค่ะ